มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ล้นเกล้ารัชกาลที่ 5 พระองค์เป็นผู้สถาปนามหาวิทยาลัย ในการสถาปนามหาวิทยาลัยนั้นเนี่ย ล้นเกล้ารัชกาลที่ 5 พระองค์มี วัตถุประสงค์ ในการตั้งมหาวิทยาลัยแห่งนี้ว่า ให้มหาจุฬาเป็นสถานศึกษาพระไตรปิฎก และวิชาชั้นสูง สำหรับพระภิกษุสามเณรและคฤหัสถ์ นี่คือประเด็นสำคัญที่ พระองค์ผู้สถาปนามหาจุฬา ถือว่าเป็นวัตถุประสงค์ที่สำคัญว่าตั้งมหาจุฬาหรือมีมหาจุฬาเพื่ออะไร เพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่มาเรียนมหาจุฬา นอกจากการศึกษา ในศาสตร์แขนงต่างๆแล้วเนี่ย คุณต้องศึกษาวิชาการทางพระพุทธศาสนา นะคุณต้องศึกษาวิชาการทางพุทธศาสนาไม่ว่าคุณจะเรียนระดับปริญญาตรีปริญญาโทปริญญาเอกนะคุณจะเรียนคณะวิชาไหนก็แล้วแต่คุณจะเรียนคณะมนุษยศาสตร์สังคมศาสตร์รัฐศาสตร์ ศึกษาศาสตร์อะไรก็แล้วแต่ในศาสตร์ที่ โลกเขามีอยู่นะแต่ว่าคุณต้องเรียนวิชาด้านพระพุทธศาสนา เพื่ออะไรเพื่อที่จะสามารถที่จะนำไปประยุกต์ใช้ไป ปรับเปลี่ยน วิธีคิดปรับเปลี่ยนทัศนคติ ปรับเปลี่ยน กระบวนการในการคิดการทำของตัวเราเองเพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่าคนที่เรียนมหาจุฬาเนี่ยพอมาเรียน ในศาสตร์ต่างๆที่ตัวเองให้ความสนใจให้การศึกษาแล้วเนี่ย มีความรู้ความเข้าใจในเรื่องนี้แล้วเนี่ยหลักสำคัญก็คือเข้าใจเรื่องพระพุทธศาสนาด้วย ก็คือเท่ากับว่าเป็นคนที่มีสองโลกทั้งทางโลกทั้งทางธรรมไปในตัว ไอ้ตรงนี้แหละคือตัวสำคัญของการเปลี่ยนชีวิต เปลี่ยนทัศนคติ เปลี่ยนวิธีคิดเปลี่ยนค่านิยมเพราะได้มาเรียนรู้ทั้งเรื่องของ ศาสตร์สมัยใหม่ที่ตัวเองให้ความสนใจแล้วก็เรียนรู้หลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าไปในตัว134 ปีมหาจุฬา ผ่านมา134 ปีของการสถาปนามหาจุฬา มหาจุฬาของเรายังทำหน้าที่ของการเป็นสถานศึกษาพระพุทธศาสนา ที่ ไปบูรณาการไปประยุกต์ใช้กับศาสตร์อื่นๆได้อย่างมีประสิทธิภาพและส่งผลให้ ลูกศิษย์ของมหาจุฬา เป็นผู้ที่เป็นเรียกว่าเป็นพลเมืองที่ดีของชาติเป็นพลเมืองที่ดีของโลกเพื่อไปพัฒนาจิตใจและสังคมได้อย่างมีคุณภาพ เราในฐานะที่เป็นชาวมหาจุฬา แม้อนาคตจะล่วงเลยไปเป็น 200-300 ปีสิ่งหนึ่งที่ สัมผัสและน่าภูมิใจก็คือ ลูกศิษย์ของมหาจุฬา ที่เรามีความผูกพันกับสถาบัน เพราะเกิดจากการหล่อหลอมภายในสถาบันด้วยกระบวนการต่างๆทั้งกระบวนการเรียนการสอนกระบวนการกิจกรรมและที่สำคัญก็คือ ความเป็นพี่เป็นน้องความเป็นกัลยาณมิตรร่วมกัน ทั้งทุกภาคส่วนทั้งอาจารย์ผู้สอนทั้งนิสิตทั้งเจ้าหน้าที่เรามีความผูกพันเป็นครอบครัวมจร เป็นเลือดสีชมพูเป็นบ้านมชมพูที่เรามีความผูกพันมีความห่วงใยมีความรักซึ่งกันและกันอันนี้เป็นหลักสำคัญที่ ช่วงที่เรามาเรียนอยู่เนี่ยช่วงที่ลูกศิษย์ของมหาวิทยาลัยเรียนอยู่เนี่ยก็มีความสุขร่วมกันแค่ว่าเรียนอย่างมีความสุข ที่จะ ให้บ้านมชมพูแห่งนี้เนี่ย สามารถที่จะผลิตบัณฑิตสามารถที่จะส่งต่อให้ลูกศิษย์ของมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยเนี่ยเป็นพลเมืองที่ดีของประเทศเป็นพลเมืองที่ดีของโลกเป็นศาสนบุคคลที่ดีของพระพุทธศาสนานี่คือหลักสำคัญที่เรามีความภูมิใจในสถาบันแห่งนี้